แล้วมาดูเหรียญนี้ครับเพื่อนๆ เหรียญนี้นะครับเขาเรียกเหรียญดาบหักหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ปี07นะครับ ด้านหลังเนี่ยเขาจะเขียนว่าที่ระลึกในงานวางศิลาฤกษ์พระอุโบสถ วัดดอนไร่นะครับ หนองสะเดาสามชุกสุพรรณบุรี เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์นะเพื่อนๆ และรู้สึกว่าน่าจะมี 3 แบบนะครับ มีเนื้ออัปปาก้านะครับแบบที่แมนถืออยู่นะครับ และเนื้อฝาบาท มีแยกนะครับ ฝาบาทลมดำกับไม่ลมดำ ราคาก็ผมว่าฝาบาทลมดำน่าจะแพงกว่าหน่อยนะเพื่อนๆ นี่เหรียญนี้นะครับ ยาขัดเดิมๆเลย เป็นเหรียญที่พบเจอน้อยนะ และหายากพอสมควรนะครับ ในสภาพสวยๆนะเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆดูความเป็นธรรมชาตินะครับ ดูการแกะพิมพ์นี่ไหมคมลึกบึกเลย นี่เป็นเนื้อปากก้านะครับ นี่ตัวหนังสือลึกคมชัดนะครับ ใบหน้าไหมนี่ดูด้านหลัง ด้านหลังรูเจาะเรียบร้อยนะครับ ตัวหนังสือลึกคมชัดนะครับ นี่มีการขัดเหรียญนะครับ ถ้าเป็นอัปปาก้าต้องขัดนะเพื่อนๆ แบบนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญดาบหักหลวงพ่อมุ่ยแบบนี้ แม่รับเช่าหลายๆพันครับ